สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาชมรีวิวส่งมอบกุฎิพระสงฆ์ของท่านพระอาจารย์ หลังนี้เรามาติดตั้งกันแบบวางพื้นอยู่ที่วัดป่าอรัญวิเวกธรรม ตำบลกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ บ้านเรือนไทยหลังนี้หน้ากว้างอยู่ที่ 3 เมตร ความยาวของบ้านอยู่ที่ 6 เมตรนะคะ ทั้งหลังนี้มี 1 ห้องนอน 1 ระเบียงหน้าบ้าน 1 ห้องน้ำมีเคาน์เตอร์ครัวให้ด้วยในตัวนะคะ รุ่นนี้ก็จะเสริมหลังคามุงบันไดมาให้ด้วยค่ะ บันไดมี 2 ฝั่ง ทั้งหน้าบ้านและหลังบ้าน ขึ้นลงสะดวกสบายอยู่ที่ 3 ขั้นนะคะ โซนด้านหน้าระเบียงก็จะเสริมเป็นม้านั่งจะเป็นรูปตัว L อยู่ตรงรอบระเบียงให้ด้วยนะคะ สำหรับงานวางพื้นเหมือนในวิดีโอคลิปนี้ ใช้เวลาติดตั้งเพียงแค่ 1 วัน ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ออเดอร์งานสั่งทำใช้เวลาประมาณ 2 เดือนลูกค้าได้รับบ้านนะคะ สำหรับบ้านน็อคดาวน์เรือนไทยสวยๆหลังนี้ ต้องกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ที่มอบความไว้วางใจสร้างบ้านกับร้านบุญทอง ขอบพระคุณสำหรับการดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีด้วยนะคะ หากท่านไหนชื่นชอบวิดีโอคลิปนี้ ก็ฝากกดหัวใจไว้ที่หน้าช่องให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย